มาแล้วครับ ตลาดสดพี่อ้วน เอาสวัสดีครับเจ้าของตลาด เอาโอ้ย ผิดโต
คนละอ้วนคนละอ้วน
เอาเงินมายืมแหน่
คนละอ้วนตัวนี้
เงินมายืมแหน่
ทุกบาท
100เอามาบ่พอ
เอาแบบได้
เราจะเอาแบบนมนะครับ เนื่องจากว่าเรา ตอนนี้ขาดสารอาหาร
บักซีดา บักซีดานั่นแหน่
ครับผม
อันนี้สุกหรือบ่สุกหมักม่วงอะ
ซุปเลยส่วนก็ซุป
มันสุกหรือมันเหี่ยว
มันสุกแดด ไข่เข่ากับบ่สุกบอกเขาเลยเด้อ
เออว่าข่อยเหลือไปกินถุงนึงบ่สุกก็ว่า
โอ้ยต้มไข่เข่าแนวใดฝ้าวเขาฝ้าวคักโพด
เอาบักซีดาสองหน่วยสองถุง
ไข่เขาว่าสุก
เออ
แม่นว่านี่บ่สุกแต่ดีว่าสิหน่วยเด้
สุกแต่ไข่แดง
ไข่ลวกไหม
ฮะ
ไข่ลวกไหม
โอ้ย สั่นสิว่าไข่เข่าบ่ ก็สั่นก็ซื้อไข่ลวกแล้วติ
จริงๆมันบ่เละ
อันนั้น อาหารต่างประเทศนะครับ
คือจะบาท
ผลไม้ต่างประเทศ ผลไม้ฝรั่ง
เดินมุกกันเนี่ยว่าปลูกยาวๆเล่นมุกกันเนี่ย
บ่แมนผลไม้ไทยเด้ มาแล้ว มาแล้วบักเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองกิ่งมาแล้ว
นี่เฮ็ดเรื่องนะ
มันไม่ขี้หรอกเอา ไม่ขี้ ไม่ชอบไปเลย
เห็ดเฟือง นั่นแหละเขาเอิ้นว่าบักเห็ดเฟือง มันคือเห็ดเฟืองหม่องใด เมื่อเรามองเห็นบัวน้อยทีไรเราก็จะคิดเห็น
80เอาคืนไป เลยอีก5 บาท
เฮาสิคิดเห็นอันนั้นทันที ไอ้ ปลาทูคนน้ำปลาแดก
เอาจากตรงนะครับ คนไปสู้ ถุงละบาท 10 บาท เขาไม่ทนบ่กินน้ำเต้าหู้บ่ซุมื้อเนี่ย เขาซื้อไปแล้วก็บ่กินน้ำเต้าหู้หรอ
ใช่ บอกว่าข่อยกินเปลี่ยนกันไปเรื่อยตัว
สลับไปเรื่อย
ถ้าข่อยกินอันนั้นคือข่อยสิได้กินข้าวเช้าตอนเที่ยง เพราะมันสิอิ่ม อิ่มยาวเลยอิ่มด้นเลยนะ ข่อยก็เลยเอาแบบนมดีกว่ามันสิได้สบายใจ ตอนนี้นะครับ
ของปานครับ
สุกบ่นี่ สุกบ่นี่ ไข่ขาวนี่
โอ้โหแล้ว
<laughs>
สุกบ่สุกอยู่คือว่า เพาะเบิ่งได้เป็นยังไง
ไปไปได้อยู่นี่ได้เป็นตลาดสดแล้ว ไปข้างหน้าเพื่อสิเป็นตลาดเส้น
โอ้ตัวหล่อใหญ่เหรอ เสื้อหล่อใหญ่
เจ้าก็เบิ่งแหน่เบิ่งคนขับกับเบิ่งของที่ขนแหน่ เจ้าสิไปใส่ล้อน้อยๆเจ้าสิแล่นฮอดไส เออ
เออ
เว้ามันได้
ลองมาไหนว่าเพิ่นใส่เสียทาน
สำหรับใครที่ต้องการลายเซ็นน้องนะครับ ไม่ใช่ว่าน้องมาบ้านวันนี้จะได้เซ็นทันทีนะครับ บางคนเสือยังบ่มานะครับ เสือยังบ่มีนะครับก็สิเอาอิหยังให้น้องเซ็นก็บ่ทันได้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วก็ต้องเบิ่งว่าน้องว่างบ่ว่าง
แล้วก็ใจเย็นๆนะครับ คนขอลายเซ็นก็คือขอให้ใจเย็นๆรอหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าได้ก็คือรอก่อนครับ ถ้าเกิดว่าฟ้าวก็เดี๋ยวสิส่งให้ก่อนนะครับ ลายเซ็นเอาที่หลัง
ไปพบไปพ้อน้องอยู่หน้างานจังบอกให้น้องเซ็น
ไปเซ็นไปให้น้องเซ็นอยู่หน้าเวทีก็ได้นะครับ
ว่ากับ
เพราะว่า
น้องก็บ่มีเวลาปานใดเนาะสำหรับมื้อ
แม่นบ่ อีหลีนะ
อีหลี
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ปื๊
โอ
ด้
ยปุ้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 ย
เจ้าคือเว้าแนวนั้น เจ้าคือเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งอ้วนขนาดนั้น เจ้านี่ บ่รักษาหุ่นเลย เบิ่งแหน่ ใหญ่กว่าตัวจริงอีก
โอ้เพิ่นใจเสียรอ
ไข่ปุลูอยู่
เพิ่นใจเสียรออาจารย์เพิ่นพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้มื้อคืนใส่เสื้อสีส้มอาจารย์นอน
เออ
แล้วบัดนี้ เดี๋ยวจักหน่อยอาบน้ำสิไปใส่เสื้อสีเขียว
ท่านได้อาบน้ำ เดี๋ยวจักหน่อยอาบน้ำแม่นบ่แม่นดีบ่นี่จักหน่อยอาบน้ำนี่
อาบน้ำแล้วสิใส่เสื้อสีเขียวบัดนี้เสื้อห้าแดกดัก
เนี่ย เพิ่นมีเสียอาจารย์
อาจารย์สิมามื้อนี้
แม่นบ่ล่ะอาจารย์สิมาบ่
มาเพราะว่าเล่นอยู่ใกล้ๆจังไดเพิ่นก็แวะมา มาแน่นอน
นี่แหละนะครับผมเนาะ ได้ยังกินได้พันต้องโกพุละถุงอยู่ดอก
เจ้าจะไปกินกับหยังนะ
เอ๊ะน้ำเต้าหู้ดิ
ไปกินกับน้ำเต้าหู้
แม่น
ข่อยไปกินกับหยังข่อยกินกับนมมันมีนม
เดี๋ยวนี้เพิ่นหวานตัวพี่น้อง
มื้อนี้ยังบ่ทันได้กินกุตาอยู่พี่น้องมื้อนี้
เพิ่นสอบความหวานตัวมันเดี๋ยวซุมื้อ
ปกติแล้วนี่ตื่นขึ้นมาต้องกินกุตาก่อนนะตอนท้องว่างแต่มื้อนี้ตื่นขึ้นมาใส่เนื้อไปแล้ว <laughs> ตื่นขึ้นมาใส่เนื้อไปแล้วเดี๋ยวจักหน่อยค่อยกินกูตานะครับ เราจะกินวันละซองนะไม่กินเยอะ เพราะว่า เราไม่มีทุนเยอะ เราก็จะกินแค่วันละซอง
วันละซองใหญ่ๆ
เหมือนอันนั้นเขาเอิ้นห่อ
<laughs> ตึกแล้วก็เป็นซองกันเนาะ
ว่าแยกให้ออกได้ที่อันใดซองอันใดห่อ
เพราะกินมื้อละซองใหญ่ๆ
บอกว่าอย่าท่องหลายบทอาขยานนั่น
โอ้ย
มันสิใส่สรรพนามผิด
มันขึ้นอีกอะ
อุตส่าห์ว่าอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงเปิดดนตรีขึ้นมากันมานั่งท่องบทอาขยานอยู่
อุตส่าห์ร้องเพลงสู่ฟัง
ท่องก้อน 8ก้อน5ก้อน4อยู่หั่นดี
อุตส่าห์ร้องเพลงสู่ฟัง
งึดไหล
เมื่อคืนนี่จัดไป
พยายามสิฟังให้มันหลับนะพี่น้อง
เนาะ
แต่พอแต่ ฟังไปหอดอีกท่อนหนึ่งปุ๊บมันสะดุดมันก็ ตื่นขึ้นสะดุดก็ตื่นขึ้นนะ สิเป็นก้อนลำมวนๆไหลลื่นไหลลื่นไปบ่มีได
มันต้องมีสะดุดด้วยเนาะ
คราวหนึ่งคราวหนึ่งเอาอีกแล้ว ตกล่องอีกแล้ว ถ้าแม่นเครื่องบินก็บ่ผู้โดยสารหักแตกหักแตนกันแล้วกันล่ะ
โอ้เนาะ
ถ้าแม่นเป็นรถทัวร์จังซี่รถไฟจังซี่เนี่ยถึงแม้ว่าทางมันสิเรียบขนาดใดก็สร้างได้ตกล่องได้อะ
เอ้านี่ก็แปลกเนาะมายืนทายกัน
ฮะ
มายืนทายกันจังซี่ จะบอกเจ้าอยากทายบ่ FC ว่าสิ
บ่ข้อยบ่ได้ถ่ายเจ้าข้อยถ่ายอุ๋งอิ๋ง
เอ้ย
เบิ่งเตี่ย
เขาเจ้าว่าเอ๊ะเจ้าบ่มีหยังทายกันบ่มายืนทายกัน
บรรยากาศ สวยๆครับมื้อนี้9 6 โมงแล้วตอนนี้
มาไปครับก็ถึงบ้าน
เดี๋ยวสิหา บันไดมาขึ้นหลังคาก่อน หาบันไดมาขึ้นหลังคาก่อนสิไปต่อสายยาง หัวพ่นไอน้ำนะครับ ยามมื้อเช้าขึ้นไปเฮ็ดได้อยู่ดอกมันยังบ่ทันฮ้อนเดี๋ยวสวยๆมาหลังคาฮ้อนเฮ็ดบ่ได้อีก เพราะว่าสายยางมันหลุดนะครับพี่น้องสายยางหัวพ่นไอน้ำใส่หลังคามันหลุด เมื่อวานนี้ น่าจะเกิดจาก สภาพอากาศที่มันร้อนจัดแล้วสายยางมันว่างอยู่ในสังกะสีมันก็เลยเฮ็ดให้สายยาง ไออ่อนตัว
ออนโต
พออ่อนตัวแล้วบัดนี้หม้องจุกข้อต่อมันก็เลยคายมันก็เลยหลุด
หลุดออก
ถ้าสิเฮ็ดให้ดีอีหลีเราต้องหาแบบ ไม้ขึ้นไป เฮ็ดเป็นเสา
หมอน่ะติดหมองฟ้านี่เลยน่ะเห็นว่าติดเงามันน้ำฟ้านั่น
เอา ติดยาวทั้งฟ้าก็คือเก่า
น่ะติดหมองมันขาวๆแต่มันหัวพ่นออกมา
ข้อยอยากให้มันพ่นติด ไอ้ทั่วหลังคาเลยให้มันทั่วพื้นที่หลังคาเลย
นั่นแล้ว เขาก็ติดขึ้นสูงหน่อยมันพ่นมันกระจาย
มันบ่ได้มีหม้องแนวขึ้นไง
บันไดดิ
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
บันไดดิ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานรถตู้และทีมงานหลังบ้านในเด้อครับฝากเบิ่งโฆษณานำครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ